รวมมิตรนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะเนี่ยน่ากินมาก มีก้างเลยนะคะทุกคน
อืม
ก้างแบบน่ากินมากเนี่ย
อืม
ตัวไม่เล็กนะเดี๋ยวมาลองทานกันค่ะ
Okay.
และที่นี่นะคะ ทุกคนช่วงเที่ยงน่ะอาจจะคนเยอะนิดนึงนะคะ แต่ว่าเขาก็จะมีจัดคิวจัดสรรให้กับคนที่มาทานนะคะ ลงตัวอย่างดีมาก เพราะว่าก็แดงทุกคนมาดูเมนูกันนะคะ ว่าเมนูของเขาเนี่ยจะน่าทานขนาดไหนนะคะแต่จริงๆเมนูทางร้านเนี่ยไม่ได้เยอะเลยนะคะ
อืม
ทุกคนดูจากเมนู แต่ว่าเขายกทะเลมาทั้งทะเลเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องบัวพาเที่ยว วันนี้จะพาทุกคนมาตะลุยกิน ร้านเด็ดร้านดัง ย่านชลบุรีกันค่ะ ไปดูข้างในกันนะคะว่า วันนี้เราจะสั่งเมนูอะไรกันบ้าง พร้อมแล้วไปชมข้างในเลยค่ะ เส้นทางวันนี้ของเรานะคะ ที่จะไปกินอาหารตามสั่งที่เขาบอกว่ามุมลับ แต่ว่าอาหารทะเลสดมาก เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าร้านไหนกันนะคะ อันนี้เส้นทางเข้าค่ะ จุดนี้จะเป็นจุดจอดรถนะคะของทางร้านนะคะ บริเวณกว้างขวางมาก สามารถรับรองรถได้เยอะมากจริงๆค่ะทุกคน แล้วที่นี่ก็คือร้านแก้วกะเพราปูนะคะ ทุกคนอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปดูข้างในกันค่ะ
ร้านแก้วกะเพราปูนะคะ ไม่ได้อยู่ริมชายทะเลนะคะ แต่บอกเลยว่าเขายกทะเลมาทั้งทะเลเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าที่นี่อาหารสดมากค่ะทุกคน เดี๋ยวไปดูนะคะว่าวันนี้เราจะสั่งเมนูอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวตามไปดูข้างในกันเลยค่ะ
เมนูทางร้านของเขานะคะ ก็จะมีไม่เยอะนะคะ ทุกคนแต่ว่ามีแต่ของเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะคะแต่แดงทุกคนมาดูเมนูกันนะคะ ว่าเมนูของเขาเนี่ยจะน่าทานขนาดไหนนะคะแต่จริงๆเมนูทางร้านเนี่ยไม่ได้เยอะเลยนะคะ
อืม
ทุกคนดูจากเมนู แต่ว่าเขายกทะเลมาทั้งทะเลเลยนะคะ ร้านเขาเนี่ยไม่ได้อยู่ในทะเลนะคะ แต่ว่าคนเยอะมากเข้าออกเข้าออกไม่หยุดเลยนะคะ แต่ว่าโชคดีวันนี้เรามาช่วงเที่ยงนะก็ได้โต๊ะเลย เพราะว่าเขาบริการดีมากคือออกเข้าออกออกเข้าเข้าเลยนะเดี๋ยวมาดูเมนูจานแรกของเรานะคะ อันนี้เป็นอะไรนะคะ รีวิว กะเพรารวมมิตรนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะเนี่ยน่ากินมาก มีก้างเลยนะคะ ทุกคน
อืม
ก้างแบบน่ากินมากเนี่ย
อืม
ตัวไม่เล็กนะเดี๋ยวมาลองทานกันค่ะ
Okay.
เนื้อนุ่มด้วย มันมีก้างมันมีเนื้อปูและมีปลาหมึกด้วยนะคะ
อืม
เมนูที่สองอะไรเอ่ยต้มยำรวม ต้มยำรวมเขาจะเสิร์ฟเป็นหม้อไฟเลยนะคะทุกคนเขาเขียนว่าเป็นถ้วยนะแต่ว่าไม่ใช่เป็นหม้อไฟ
ขอโทษค่ะทอดมันปูค่ะลูกค้า อันนี้ที่ใส่ต้มยำเอาถ้วยแบบอยู่ให้
อะไรนี่ใช่ไหม ได้
สามคนเหรอคะ
สามค่ะ อันนี้เป็นทอดมันปูนะคะ น่ากินกันไหมคะน่ากินจริงๆค่ะ และส่วนนี้นะคะ ถ้าเกิดเราไม่สั่งน้ำแกงเขาก็จะเสิร์ฟน้ำซุปมาพร้อมกับกะเพรา เดี๋ยวเราดูนะคะว่าจะมีเมนูอะไรกันอีกเพราะว่าจริงๆวันนี้เรามา3คน อันนี้เฉพาะของหนูคนเดียวนะ ของบัวพาเที่ยวคนเดียวนะคะ จานเนี้ยค่ะ <laughs> มากินกันค่ะมากินกันค่ะ เปิดเมนูค่ะ โอเคค่ะทุกคนเราได้เช็คบิลแล้วนะคะ ที่ร้านแก้วกะเพราปูค่ะ ราคาไม่แพงเลยนะคะ ทุกคนกับอาหารที่เราทานวันนี้ ทั้งหมดเช็คบิลออกมาแล้วนะคะ750 บาทค่ะ ซึ่งมีกะเพราทะเลรวม200 บาทนะคะ ต้มยำ250 แล้วก็ทอดมันปู120 บาท แล้วก็จะมีเป็นส่วนของ เนื้อปลา ผัด
ฉลาม
เนื้อปลาฉลามนะคะราดข้าว80 บาทเองนะคะ แล้วก็กะเพราปูราดข้าว100 บาทค่ะ ทั้งหมด750 บาทนะคะ ทุกคน ราคาถือว่า ทานได้นะคะ แล้วที่นี่นะคะ ทุกคนเขาเปิด 9:30 นจนถึง 3 โมงเย็นนะคะ ทุกคนหยุดวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็วันนี้ลูกค้าเยอะมาก ทั้งเป็นชาวต่างชาติ แล้วก็คนไทยนะคะ
พอเราเดินถัดออกมาหน่อยเราก็จะเจอห้องน้ำนะคะ และที่นี่นะคะ ห้องน้ำเขาสะอาดมากๆ แล้วก็แยกชายหญิงชัดเจน แล้วก็บอกเลยนะคะว่าห้องน้ำโล่งโปร่งสบายค่ะ ถ้าทุกคนชอบคลิปที่ช่องบัวพาเที่ยว พาทุกคนไปตะลุยกิน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องบัวพาเที่ยวด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของเราก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะบ๊ายบายค่ะทุกคนและเจอกัน EP หน้านะคะ และจะพาทุกคนไปที่ไหนนะคะ ติดตามด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ